สมมุติว่าเรามีของอยู่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะคะ เราเลือกที่จะแตกความคิดออกไปว่าของสิ่งนั้นใช้ทำอะไรได้บ้าง ชื่อผลิตภัณฑ์คืออะไร
แคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่เพลง แคปหน้าจอ
เก๊คนนี้
ต้องมีคนสู้แล้วเปล่าต้องมีคนสู้แล้วเปล่า
หนุมานฟิล์มอย่ายอม
เข้าไปดูเลยว่าวันนี้ทวิตเขาพูดเรื่องอะไรกันแฮชแท็กเรื่องอะไรกัน อันนี้เราจะรู้เลยเราเราจะรู้ก่อนเพื่อนเลยว่า ตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไง เป็นผู้นำเทรน เวลาเราจะพลิกไปทางไหน เวลาเราจะเลี่ยงไปทางไหน เราจะได้เปรียบได้เปรียบคนอื่น ยิ่งรู้ก่อนยิ่งยิ่งได้เปรียบ ให้สนิทสนมกัน ให้ตัดความกลัว ให้ทำให้ทำเป็นความเคยชิน สร้างความเคยชินของตัวเอง แล้วก็สร้างมนุษยสัมพันธ์ คือสร้างให้เป็นนิสัยของตัวเองเลย
มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่ควรคุณธรรม
ส่วนใหญ่นะคะที่แบบจบนิเทศกันมาจะไปทำงานเบื้องหลังกันหมดเลย
การเรียนนิเทศอ่ะ ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่อ่ะ มันจะรู้หลักหมดเลย รู้หลักเหมือนกับว่า รู้ว่าคนดูต้องการอะไร
เขาเป็นคนนิสัยยังไง เขาชอบกินอะไร เขาชอบทำอะไร แล้วก็ปกติแล้วเขาเป็น เขาทำงานอะไร อันนี้ก็ใช้ได้